มากมีอย่างนอ้อบ้านขอยเอินมักฮวัดฮึม้ัด <c oughs> สวัสดีทุกคนมือนี้คอยกย็ได้มาอยู่ป่าแห่งหนึ่งเนาะมือนี้เ่าสิไปถ้ากินมักไม้ป่านำกันเนาะไปกันเลยแล้วตอนนี้เขาก็มาเห็นมักไม้ปา่าแล้วเนาะอันนี้เป็น,ม,ม,น,น,ออนมักเมียเนาะบานข่อยเอิญมักัวดนี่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  มาหอดอืมฟัดโอ <W anterior stage mainland> ้ไปต่อ <verw 000> อ่าตอนนี้เรากเลัะอมาจนเมื่อยแล้วเนาะมันได้กินบักมัดต้นหนึ่งยังไม่เจอต้นหิซองเลย หล่อคามหัวคามห่าวเหินจ็ดมาส่งคาดยอนแล้วนะยังไม่เจอเลยบักหวดัดบักหวดัดต้นบักหวดัด บาสงคือสิบร่ได้กินอีกแล้วเนาะ สายสากโอ้เจอลอลไรต้นนึงแต่มันบ่บมีมากอยู่านั้เป็นดอกอยูา่า่ไรมันกำลังเป็นดอกเนาะนี่ต้นนึงบันเป็นมากอย่าวเ่านหนอนกัดลอกมาจนเมื่อยแล้วเนาะได้กินประวอดอยู่ต้นเดียวคลิปนี้ก็จะจบไปเหงื่อสนี้เนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Bye-bye.